จะไปทำไมนะผมนะไปเอาหาของนะผมนะ อ้าว Why fucking dude man ยังมีคนดูในช่องที่ยังไม่ได้กดติดตามถึง 90% เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะคะกูตกอ้าว ไป อ้าวไปเปิดคลิปแล้วเหรอสวัสดีคนดูด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม Longwin Crative อีกเช่นเคย วันนี้มาทำอะไรนะหนะวันนี้เราจะไปประตูเนเธอร์นะผมนะ จะไปทำไมนะผมนะไปเอาหาของนะผมนะ อ้าว Why fucking dude man มันไปเนเธอร์ไม่ได้ทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อย่าจุดบนบ้านอย่าจุดโดนบ้านนะ โอ้แม่งเอ้ยกูใส่ไปรูทของแม่ง ช่างมันเถอะมันก็ ไปเนเธอร์ไม่ได้นะครับทุกคนนะแล้วกูจะเอา obsidian ออกมายังไงเนี่ย ก่อนอื่นที่เราจะเอา obsidian ออกมานะผมนะ เราจะทำอะไรวันนี้ดีนะผมนะ ผมมีความคิดที่ว่าเราจะออกเดินทางกันเลยนะผมนะ การที่เราอยู่ที่นี่นานๆมันน่าจะไม่เกิดผลดีให้กับเราแน่นอนนะผมนะ ผมก็เลยจะเริ่มออกเดินทางนะผมนะ นี่คือเสบียงที่ผมจะเตรียมไปนะครับผมนะ เตรียมเยอะแยะไปเลยนะ อันนี้อุปกรณ์เก่าทิ้งไปเลย ก็ EP ที่แล้วนะผมนะตอนจบนะผมนะเราก็ได้ทำการลอบสังหารเพื่อนเรานะผมนะ ด้วยความจีเนียส ด้วยความแค้นไม่ได้แค้นอะไรมันหรอกนะมัน กวนอ่ะ มันหมั่นไส้เลยตบไปทีนึงก็เลยไปคุยกับยมบาล มันก็ยิงจังเลย สอยากเป็นอาหาร ทำซุปน้ำนะทำถ้วยซุปนะมันจะเป็นอาหารที่ใช้กับเราได้นาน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  บีทรูทเกือบหมดเนี่ย ถ้าเจอวัวเห็ดก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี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 มากๆตอนนี้ที่รออาหาร ตัดภาพนั้นมาช้า มาก ก็ทำการเตรียมอาหารอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะและสับด้วยนะ คนแก่พูดขัดละเอียดพูดมากเลยผมก็ นะครับผมแล้วก็จะเห็นเสบียงมีมันฝรั่งทอดบีทรูทแบบยังไม่ทำซุปนะพอดีมันไม่พอแอปเปิล ไก่ หมู วัว แล้วผมก็จะทำการ พอดีไม่ได้อยากอนุรักษ์อะจริงๆ ป่าแถวนี้ก็เตรียมตัวร้องไห้ได้เลย เพราะผมจะทำการเผามันอย่างสนุกสนานนะ จากต้นไม้เต็มไปหมดนะ และแถมแถวนี้ต้นไม้มันเป็นต้นไม้รกด้วย เจ็บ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 ตาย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  เอื้อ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  ปุ๋ม ตัดภาพเลยนะว่าสภาพมันจะออกมาเป็นยังไง ทุกคนตอนที่เรานั้นเพิ่งตัดภาพเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบหันมาเจอพอดีเลย airdrop ขออาหาร โอเคได้บีทรูทมาทำซุปเพิ่มเติมแล้วนะผมนะ อุ้ย นี่นะเหมือนจะเป็นพวก airdrop มานะก็เป็นของที่ดีไหมก็ปอกแมวแหละอย่าไปคิดมากเลย ก็แล้วครับ อุ้ย ดูข้างบนดิมีแสงสว่างจ้าเต็มไปหมดเลย กินอาหารก่อนละกัน นี่กินเสร็จแล้ว ไปดูข้างบนดีกว่า มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ทำไมผมรู้สึกเหมือนไฟมันจะไม่ลาม ใช่บ้านหลังนี้ไม่หายไป ต้นไม้แถวนี้ก็ไม่หาย <laughs> จริงๆไม่ได้อยากอนุรักษ์อะทุกคนเดี๋ยวเราตัดภาพเลย ไม่นะไฟแช็กจะหมดแล้ว อ้าวหมดแล้ว ผมก็ทำการไล่เคลงอย่างสนุกสนานนะแต่มันก็มันอร่อยนะไม่ใช่ ก็มันเหมือนกับมันเป็นแบบมันไม่สามารถที่จะลามได้นะไฟ ปกติถ้าต้นไม้แบบติดกันอะ ไม่ผมทำอุปกรณ์ Get out What you going บับบับ ทำไมเขาไม่เห็นเรา เขาไปไหนเนี่ย เราไปตามเขาได้ไหม เนี่ยไฟมันไม่ลามอ่ะทุกคนผม มันเป็นปัญหากับผมมากเลย วิดาบไม้ใครเนี่ยโอ้ ปานพาลี ขอที่หนึ่งขอที่หนึ่ง ขอที่หนึ่งอะนะเอานะ มากับฉันเราไปด้วยกันตามฝันไปเกาะยาบ้าไหนแพ็กกล่องเมื่อไหร่ละก้า โอ้มันแหลกนะมันแหลกนะเซิร์ฟรวมอะ ของเถื่อนนะของแท้ยังไงก็ไม่แหลกนะ บับเรียบร้อยกลายเป็นปุ๋ย เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า แล้วก็ทำการสังหารไปอีกหนึ่งนะมันเดินมาพอดีนะไม่รู้ว่าของในตัวจะมีหรือเปล่านะแต่สัญชาตญาณบอกให้ฆ่านะ สัญชาตญาณมันต้องเลวขนาดไหนวะ สัญชาตญาณมันก็บอกมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นคนแย่มาก นะมาเผาของ กูจะคราบของเอ้ยเราจะมาอ๋อนี่ไงซุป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  เดี๋ยว ใครมาเปิดกล่อง นานี้ มันแหลกนะมันแหลกมันแหลกมันแหลก อ้าวเรียบร้อยกูไปคุยกับเรามะม่วงเลย ก็นะครับผมนะผมก็ ดาบนี่มัน ดาบประทานพร มันคือดาบของฉันอย่างนั้นเหรอไม่น่าใช่ ก็ผมเข้ามาเกิดในที่ที่ทุเรศทุลังมากเลยนะ มาเกิดในสถานที่แบบนี้ มีเหล็กไหม พอจะมีเหล็กปะ ถ้ามีเหล็กก็พออยู่ได้นะ จะได้เริ่มต่อได้จะได้เล่นต่อได้ ก็จบแล้วนะกับคนที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ทำไมผมถึงจบไวนะผมก็บอกไว้ตั้งแต่เริ่มแล้วนะถ้าผมตายนะผมก็จะ เลิกนะเพราะว่ามัน แบบของมันตกแล้วอะวนเล่นมาได้2 part เอง แต่มันจะจบพอดีเลยมาเพราะมันไม่ถ้ามันไม่แหลกนะพี่แกมันตายได้แล้วจริงๆจริงๆมากๆ ไม่ชอบดาบนี้เลย ก็นะครับผมนะคนที่กำลังดูอยู่นะอย่าลืมกด ติดตามด้วยนะครับผมนะกดติดตามนี่อะไร วันบล็อกกำลังสนุกเลย ดูด้วยเข้าใจไหมมันสนุกมาก ไม่รู้ว่ามันจะสนุกหรือเปล่านะ อยากรู้ว่า skin ผม ไปหาโหลดแล้วก็มาแต่งใหม่นะ มันก็เลยแบบมันเหมือนเป็น skin มัน bug อะมันก็เลยมันเหมือนเป็นแบบมันไม่ใช่แบบ เป็นแบบเหมือนแบบมันไม่แบบย้อมสีน้ำนะมันเหมือนทาทับน้ำนะทับแล้วแบบมันเหมือนแบบเหมือนใส่เกราะ ก็คนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยบ๊ายบายไปแล้วบาย